สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Idle Legend ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือที่จะมีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับเกมแนว chess อย่างเช่นเกมพวก Chess Rush หรือว่า Auto Chess ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าระบบการเล่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ เออ นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเล่นกันละกันนะครับ ก็เวลาเข้าไปต่อสู้เนี่ย เราจะต้องกดเข้าไปต่อสู้ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าหน้ากระดานตรงนี้เนี่ยจะมีเอ่อพวกพวกนี้ตัวละครมันต่อสู้อยู่นะครับ ซึ่งมันจะเก็บของให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่มีชื่อตามที่ชื่อเกมเนาะ Idle Legend นะครับ ก็จะเป็นระบบ Idle อันนี้เลยนะครับผมก็คือกดเข้ามาแล้วก็รับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีของรางวัลที่ตัวละครพวกนั้นเนี่ยมันไปหามาได้นะครับ ก็กดคลิกรับเลยนะครับ แค่นั้นเองนะฮะเนี่ยแล้วเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับผมอันนี้คือหน้าในส่วนของเอ่อที่มันเป็นแนว Idle นะครับ ทีนี้เราไปต่อสู้เองนะครับ ก็กดเข้ามาตรงท้าดวลตรงนี้ครับผมอ่ามันจะมีขึ้นมาแบบนี้ครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับเกมแนว chess เนาะก็คือเราสามารถที่จะเอ่อเนี่ยเอาตัวละครลงมาในกระดานตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถจัดได้เลยว่าจะเอามันอยู่ตรงไหนนะครับผมก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าในส่วนของการเล่นเนี่ยเราจะไม่ได้ซื้อตัวละครจากหน้ากระดานเวลาต่อสู้เหมือนอย่างเกมแนว chess ที่มันมีมานะครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่เราได้จากการเล่นผ่านด่านไปนะครับที่มันมีมาให้หรือว่าได้จากการเปิดกาชงกาชา แล้วตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ด้วย แล้วก็ใส่ไอเทมให้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ในตอนเอ่อต่อสู้แบบนี้นะเออนะครับอ่ะโอเค ทีนี้ก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเกมแนว chess เหมือนกันนะครับ ก็คือมีแบบว่าอย่างเช่น เรามีเผ่ามนุษย์กี่คนเราถึงจะได้พลังงานบวกมาเป็นโบนัสแบบนี้ครับ อย่างเช่นมีสองคนเราก็จะได้เนี่ยฮะฟื้นฟูพลังงาน สี่สิบ นะครับ ถ้าเกิดมี สี่ คนก็จะเป็นฟื้นฟูพลังงาน เจ็ดสิบ แต้มนะครับ หก คนก็จะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ คือถ้าใครเคยเล่นเกมแนว chess เนี่ยก็น่าจะรู้เนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวกดต่อสู้เลยนะครับ ระบบการต่อสู้ก็มันจะต่อสู้ให้ auto นะครับผมแล้วก็จะมีเอ่อในส่วนของการเล่นความเร็วตรงนี้ด้วยนะครับอืมปกติเกมแนว chess ใช่ปะมันจะมีกระดานตรงนี้นะครับ ให้เราแบบว่าเอ่อเลือกตัวละครแล้วก็จะต่อสู้เป็นรอบเป็นรอบไปนะครับ แล้วก็จะต่อสู้กับคนที่ออนไลน์อยู่ณตอนนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ คือจะต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าสู้เสร็จแล้วก็จะได้ของรางวัลตามนี้นั่นเองนะครับ ก็กดไปด่านต่อไปได้เลยอ่า level up ด้วย เห็นไหมฮะอ่ะเดี๋ยวไปต่อสู้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ จัดไปนี่ฮะ สู้เลยนี่อ่าประมาณนี้ประมาณนี้อืมก็คือเป็นอีกเกมเกมหนึ่งนะที่มันก็แหวกแนวเหมือนกันนะเออนะครับ คือจะเป็นแนว chess ก็ไม่ใช่นะครับผม <laughs> เออนะอื ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ตัวละครที่เราได้มานะครับผมเราสามารถที่จะมาอัปเกรดได้ก็คือกดเข้ามาตรงนี้ครับผมนี่ฮะอ่ะมันจะมีตัวละครทั้งหมดตามนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมจะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ สามารถอัปเกรดได้โดยการกดคลิกเข้าไปที่ตัวละครตัวนั้นๆนะครับ แล้วก็ทำการกด
Dance
เนี่ย
under the moonlight.
อัปเกรดได้เลย ตรงนี้สามารถทะลวงได้นะครับ แต่ว่าจะต้องใช้เพชรอันนี้ ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่พอนะครับ ก็ผมก็จะไปอัปเกรดตัวอื่น อย่างเช่นตรงนี้ครับ นี่ฮะ กดอัพไปนะครับ เวลาอัพก็จะใช้เงินตรงนี้ แล้วก็ใช้ไอ้เจ้าตรงนี้ด้วยครับ ที่เป็นผลึกตรงนี้เนี่ย ค่อยๆอัพไปเรื่อยนะครับผมนี่ฮะ อ่ะเห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ไอเทมได้นะครับ โดยการกดคลิกครั้งเดียว นี่ถ้าเกิดมีไอเทมไม่ใส่ มันก็จะใส่แล้วเรียบร้อยนะครับผมตัวอื่นมั่ง
Full moon,
โอเค
out of my way.
นี่ฮะ คือถึงเลเวลยี่สิบปุ๊บ มันจะสามารถทะลวงได้นะครับ ตัวละครพวกนี้ อ่ะโอเค ปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเค ไม่พอครับ นี่ฮะ ผลึกไม่พอแล้วนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะมาอัพตรงอัพดาวอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ของตัวละครนะครับ ก็มาตรงเมนูเนี่ยว่าเดี๋ยวก่อนกดเข้ามาตรงนี้หรือเปล่ารถม้านะครับ นี่ฮะ มันจะมีอยู่ครับ ให้เราสามารถรีเซ็ตฮีโร่ได้นะครับ การรีเซ็ตก็คือเราจะได้ฮีโร่เลเวลเท่าเดิมนะครับ แล้วก็เราจะได้ของที่เราเคยอัปเกรดมาก่อนหน้านี้เนี่ยกลับคืนมานะครับผม อืมอ่านี่ฮะ ตัวอันนี้ก็จะเป็นการปลดประจำการนะครับ อันนี้เป็นการส่งคืนฮีโร่แล้วก็รีเซ็ตสมบัติอะไรก็ว่าไปนะครับผมอืมตัวเกมก็จะมีระบบเอ่อเนี่ยฮะกาชาตรงนี้นะครับ ก็คือกดเข้ามาที่ตรงโรงแรมแล้วเราก็สามารถที่จะมาสุ่มกาชาได้ เดี๋ยวผมไปรับเพชรจากตัวฮีโร่ก่อนนะครับ ซึ่งเอ่อฮีโร่ที่ผมได้มาเนี่ยผมจะสามารถที่จะกดรับเพชรได้ด้วยนะครับผมจากฮีโร่นะ เดี๋ยวก่อนนะ กดเข้ามาตรงนี้ดีกว่า เออ นี่ครับ รับภารกิจต่างๆด้วย อ่า มีเปิดกล่องด้วยฮะ มาเปิดหน่อยดิ นี่ได้ของรางวัลมาแล้ว อ่า ประมาณนี้ แล้วก็นี่โอ้โหของเพียบเลยว่ะ นี่ฮะ ไม่ได้มากดรับเลยนะครับ คือตัวเกมก็แรกๆเนี่ยจะแจกเพชรค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม อืม แต่พอเล่นไปเรื่อยๆก็อาจจะแบบยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็หลายๆส่วนนะเนาะ ทั้งเลเวลทั้งอะไรอย่างนี้นะครับผม อืม ตอนนี้ผมสามารถเปิดกาชาได้แล้ว อ่า มารับเพชรตรงนี้นะครับ อืม มันคือรับเพชรจากฮีโร่ได้ด้วยนะครับ เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะฮะ นี่ครับ มันจะมีเอ่ออย่างเช่นตรงนี้ผมได้มาใหม่ใช่ปะกดเข้ามาเลยนะครับ นี่ฮะ กดรับเพชรเห็นไหม
Dance under the moonlight.
มันจะมีให้นะครับผม แล้วก็ดูอีกทีว่าตรงนี้มันมีเตือนไหม ถ้าไม่มีเตือนแล้วก็คือผมรับหมดแล้วนะครับ ฮีโร่ก็มีหลากหลายตัวนะเนี่ย เห็นไหมฮะ เราสามารถกดคลิกดูได้นะครับว่าฮีโร่เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน
Galaxy Mother,
แล้วก็มี เลือดเท่าไหร่นะครับผมนี่ฮะ
grant me your wrath.
ตามนี้เลยความสามารถนะครับสปง skill แบบไหนยังไงนะครับ ก็สามารถมาดูได้เนี่ย กดทดลองเล่นได้ด้วยนะครับผม อืม เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราเอ่อมาเปิดกาชากันเลยดีกว่านะครับ ก็กดเข้ามาที่เมืองหลักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ฮะโรงแรมปึ๊บนี่ครับผม มันจะมีการันตีด้วยว่าถ้าเกิดเราเปิด สิบ ครั้งเนี่ย เราจะได้รับฮีโร่มหากาพย์แน่นอนนะครับ สิบ ครั้งแรกนะ เออ แต่ถ้าครั้งต่อไปไม่รู้แล้วนะครับผมมากดเลยครับอ่า สองพันเจ็ดร้อย นะครับ จริงๆมันมีหลายตู้นะครับ แต่ว่า ตู้กาชาตู้อื่นเนี่ยมันจะต้องใช้เนี่ยคะแนนหัวใจอย่างนี้ครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้ครับอ่าเป็นม้วนแบบนี้ครับม้วนอัญเชิญเนาะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีนั่นเองนะครับผมก็ต้องเปิดอันนี้แทนนะครับมาจัดไปเลย สองพันเจ็ดร้อย ปึ๊บ มาแล้วครับโอ้ my god นี่ฮะ อ่าโอเคตัวนี้ครับชาลีตัวซ้ำปะวะ แล้วก็ตัวนี้ครับที่บอกว่าเราจะได้แน่นอนนี่นะได้มาแล้วครับผม อ่าโอเคตามนี้ครับผมนอกนั้นก็เป็นแบบกากๆครับดาวหนึ่งสองดาวอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมไปลองดูนะว่ามันเพิ่มดาวยังไงนะครับเดี๋ยวมัน อ่าเฮ้ยวังศักดิ์สิทธิ์ไหนดูดิอันนี้จะเป็นแบบว่าอ่าเนี่ยมีอย่างนี้ด้วยนะเห็นไหมให้เรามาอัพดาวนะครับเออเนาะประมาณนี้อ่าอัพดาวใช้ตัวไหนอัพนี่ไง ตัวนี้เลเวลยี่สิบ อัพเลยแล้วกันนะฮะคือมันจะใช้การ์ดไอ้ตัวเนี้ยการ์ดตัวละครสามดาวเหมือนกันนะครับมาอัพให้ตัวเนี้ยมันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผม อ่ะโอเคก็ผมคิดว่าผมจะเอาตัวนี้แหละนะครับ อัพดาวเลยอ่ะยืนยันปึ๊บเรียบร้อย เย้โอเค อ่าได้รางวัลมาด้วยครับจากสามดาวก็จะกลายเป็นสี่ดาวขึ้นมาแล้วนะแล้วก็พวกตัวเอ่อดาวเดียวพวกนี้นะครับก็ถ้าจะอัพก็เหมือนกันแหละนะครับเนี่ยใช้ดาวเดียวนะครับมาอีกอันนึงแล้วก็มาอัพเป็นสองดาวตัวนี้ นะครับผมประมาณนี้ก็อัพไปเถอะนะฮะเนี่ยกดอัพอัพไป อืมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าความสามารถแต่ละตัวมันคือยังไงไงบ้างนะครับก็เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะแล้วก็อ่าถ้าจะอัพอีกนะครับก็เนี่ยตามนี้เอ้ยผมว่าผมอัพ อัพตัวนี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็เอาตัวสองดาวตัวนี้มานี่อัพไปปึ๊บ จัดไปจ้านี่ฮะ เรียบร้อยครับผมอ่าประมาณนี้พอนะครับนี่คือการอัพดาวนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดเข้ามาที่ตรงนี้ครับนอกเมืองนะฮะมันจะมีเอ่อเมืองที่เราสามารถที่จะไปเอ่อต่อสู้ได้นะครับผมไปหาของรางวัลไปหาอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยฝึกฝนแดนมายาอย่างงี้ครับก็กดเข้าไปดูนะฮะอ่ะมาเอ่อด่านไหนดีล่ะไป โอเคเรียบร้อยนะฮะคือมันจะมีให้เราปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆครับเนี่ยเอากดเข้ามาค่ายทหารแล้วก็เลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งลงไปช่วยเรานะครับกดเลือกปุ๊บนะแล้วก็ให้มันต่อสู้ไปเรื่อยๆนี่ครับจะเป็นประมาณนี้ฮะซึ่งตัวเกมมันจะมีการสอนอยู่นะนะครับว่าเอ่อทำอะไรยังไงบ้างนะครับเนี่ยไปต่อสู้นะครับแล้วก็เอาตัวละครที่เราเลือกมาหรือว่าตัวละครที่เรามีอยู่นะครับเอาลงไปเลยลากลงไปครับผม นี่ฮะก็ดูตรงนี้ด้วยนะว่าเผ่าอะไรยังไงบ้างนะครับ อืมแต่ผมขี้เกียจดูอ่ะผมเอาลงลงไปเลยแล้วกันนะครับคือกระดานกระดานหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวละครลงได้ทั้งหมดหกตัวนะจ๊ะเออนะโอเคเนี่ยฮะลงเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยก็กดไปต่อสู้เลยนะครับคะแนนเราแบบ คือ พลังเราเยอะกว่าแบบมหาศาลน่ะเยอะกว่าเป็นหมื่นน่ะยังไงก็ผ่านอยู่แล้วครับ แต่ว่าคือในส่วนของการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยตัวละครเหล่านี้ถ้าเกิดลงไปต่อสู้เรื่อยๆนะครับเลือดมันลด อ่ามันจะไม่มีเพิ่มนะเราต้องทำการหากดอะไรเพิ่มเองนะครับซึ่งมันจะมีให้เพิ่มอยู่ในแต่ละด่านแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกแบบนี้ครับผมมันก็จะบอกไว้ว่าถ้าเราเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับมันก็จะบอกเลยนะครับว่า อ่าจะช่วยเพิ่มอะไรอย่างเช่นนี้ฟื้นฟู เอช พี ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีหลังจากที่ผ่านนะครับเออเนาะประมาณนี้แต่ถ้าตัวละครตัวใดตัวหนึ่งตายมันจะไม่ฟื้นนะสำหรับด่านนี้นะครับมันจะมีบอกไว้อยู่อ่ะเดี๋ยวผมเลือกอันนี้แล้วกันครับจะมีดูดเลือดทั่วไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดไปนี่ฮะเรียบร้อยผ่านแล้วครับสำหรับด่านนี้ก็มากดเปิดกล่องได้นี่ได้รับของรางวัลไปอ่าแล้วก็อ่าไปยังด่านอื่นอะไรเงี้ยนะครับนี่ฮะมาต่อนะครับก็ผ่านไปเรื่อยๆครับผมตามนี้เห็นไหมก็จะมีด่านให้เราเข้าไปสู้นะนี่ฮะสู้ๆไปยังไงก็ผ่านอ่ะเออคือคะแนนมันยังเยอะอยู่นะครับอืมแล้วก็มาเก็บวัตถุดิบจากตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆเก็บไป
Dominating.
นี่อ่าวัตถุดิบเอาไว้ไปอัพตัวละครตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะได้ผลึกเยอะเหมือนกันนะอืมเอาไหนดีล่ะอ่ะผมเน้นในส่วนของ เอช พี ไว้ก่อนครับผมเออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของตัวเกมนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเมนูต่างๆนะครับก็จะมีกระเป๋าเนาะกดเข้ามาดูกระเป๋าได้นะครับว่าเรามีอะไรไงบ้างนะครับเอ้ยอันนี้เหมือนใช้ได้หรือเปล่าอ่ะกดใช้ดูดิอ่าได้ตัวละครสองดาวมานะครับอันนี้ยังไม่ครบนะครับก็เปิดไม่ได้เออเฮ้ยผลึกนี้เหมือนจะได้เยอะแล้วหรือเปล่าอ่ะเอาไปอัพตัวละครเพิ่มเติมได้ละมั้งเนี่ยกดเข้ามาดูครับก็อ่านี่ฮะเห็นไหมผลึกมีเพิ่มแล้วก็ทะลวงไปได้เลยปึ๊บกดทะลวงความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นครับผมนี่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ไอเทมด้วยนี่เนี่ยเรียบร้อยฮะตัวละครไหนสามารถทะลวงได้ก็ทะลวงไปเลยนี่มันจะได้เก่งๆขึ้นนะครับอืมเอ่อผมว่าต้องเป็นตัวละครที่ผมได้มาใหม่นี่ตัวนี้ก็ต้องทำการอัพหน่อยนะครับผมอ่าก็ทำการอัพเลยฮะอัพเลยถึงยี่สิบเลยนี่แล้วก็ทะลวงเลยปึ๊บนี่ครับความสามารถชัดเจนมากนะใส่ของไปนี่แล้วก็ตัวอื่นที่เราคิดว่าเราใช้อยู่นะครับเราก็มาทำการทะลวงมันให้หมดนะครับผมเพื่อที่จะให้มันลงไปในเอ่อ
If you can.
ในกระดานเรานะครับผมเออแค่นั้นแหละนะครับโอเคกดเข้ามาที่ตรงนี้ยุทธการนะครับผมนี่แล้วก็ไปผ่านด่านกันได้เลยเอ้ยอันนี้ เอ ไอ อย่างรวดเร็วมีใช้นี่นี่โอเคจัดไปแล้วก็ภารกิจอันนี้โอ้รับอีกแล้วฮะเห็นไหมมีของมาแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับแรกๆนะแรกๆอ่าทำภารกิจไปนะครับโอเคเปิดกล่องได้อีกแล้วเปิดโอ้อะไรวะน่ะเมื่อกี้นี้โอเคเปิดได้อีกแล้วโอเคมากครับผมได้เพชรได้เพิร์ดไปนะฮะอ่ารูปแบบตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าให้เรามากดเปิดหาของได้นะครับผมเนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่นะฮะปึ๊บประมาณนี้เสร็จหมดนะครับผมถ้าได้มาก็มาเปิดนะครับอ่ะไปต่อสู้อีกสักรอบแล้วกันนะฮะอันนี้ก็น่าจะสบายๆครับเนี่ยมันจะมีคะแนนตรงนี้บอก หมื่นสามพัน ก็ แปดพัน น่ะสบายอยู่แล้วนะครับผมชิวๆเออเอาตัวละครลงมาเอาตัวนี้ปึ๊บเนี่ย หมื่นหกพัน แล้วดูดิเห็นไหมอืมจัดไปครับผมนี่สบายๆครับผ่านอยู่แล้วฮะ เออ เร่งความเร็วหน่อยปึ๊บ คือในส่วนของการเร่งความเร็วเนี่ยเราจะต้องผ่านมาถึงด่านที่สิบหกก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเร่งความเร็วได้นะครับ โอเคชนะใสๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของตัวเกมนะครับผมคร่าวๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ระบบหลายๆอย่างเนี่ยมันยังไม่เปิดนะเนี่ยยังมีอะไรเยอะมากนะครับที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะเออสำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้นะครับเป็น gameplay คร่าวๆที่มาแนะนำนั่นเองนะครับผมตัวเกมยังอยู่ในช่วง ทดลองเล่นอยู่ใน store ไทยนะครับยังไม่ได้เปิดแบบ open จริงๆนะครับลืมบอกไปนะฮะอ่ะไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับ